จังหวะนี้ในหนังนี้ จูบแล้วนะคุณ
คุณจะตาย คุณจะตาย ถ้าคุณเลือกผิด มันจะระเบิด
เดี๋ยวนะคุณ นี่คุณเห็นอนาคตผมเหรอ
ไม่เห็น มันมืดมาก ฉันได้ยินแต่เสียงหายใจ แต่เหมือนคุณกำลังปฏิบัติการอะไรอยู่สักอย่างที่ตึกไหนสักแห่งอะ
ปฏิบัติการอะไรคุณ
ฉันไม่รู้ แล้วคุณจะมีปฏิบัติการอะไรอีกทีเมื่อไหร่ยังไงอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณ คือตอนนี้ผมถูกพักงานอยู่ คงอีกสักพักมั้งคุณ
แล้วฉันจะช่วยคุณยังไงดีอะฉันจะทำยังไงดี
คุณใจเย็นก่อนนะคุณ เรายังมีเวลาคุณ เราแค่ต้องฝึกจิต ให้เชื่อมถึงกันแบบที่หลวงปู่สอน แล้วคุณจะช่วยผมได้